ครับตัวอย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ method แล้วก็การ return type นะครับ อันนี้เป็น method ธรรมดา say hello เราเขียนไปแล้ว ทีนี้ผมจะสร้าง method ตัวใหม่ มีการ return ค่านะครับ public return ค่าเป็น int แล้วกันนะ เอาอะไรดี add number นะ เพิ่มค่า บวกเลขนะครับ รับ a กับ b เข้ามา บวกกันแล้วก็ return ผลบวกของ a กับ b กลับไปที่จุดที่เรียกใช้นะ ทีนี้นี่เราเขียนเสร็จแล้ว ฝั่งนี้จะเป็นจุดที่เรียกใช้ สมมุติผมมี int เก็บ result เก็บผลเท่ากับ person.add number โยน 10 กับ 20 เข้าไป 10 กับ 20 10เนี่ยจะเข้ามาอยู่ใน A นะครับ 20 จะเข้ามาอยู่ใน B เอามาบวกกัน บวกกันเสร็จก็คืนผลกลับมาที่ result โชว์ตรงนี้ จบ เดี๋ยวมาดูผลนะ run มันก็จะเอาค่ามาบวกกันแล้วคืนกลับมาเก็บใน result นะ result ก็เอามาโชว์ได้อย่างนี้นะครับ ร้อยนะครับสวยๆเลยแป๊บก่อนคือตรงนี้เราเติมแค่ชุดนี้โค้ดเดิมแหละเรามาเติมแค่ชุดนี้ ก็ชุดนี้ ที่เหลือก็ไม่ได้แตะนะโค้ดเดิมนะครับตามนี้เลยนะเรียกว่า method and return type นะ ที่มีการ return ค่านะครับ return value นะ return value คืนค่ากลับไปจุดที่เรียกใช้ ใช้บ่อยนะครับเทคนิคพวกนี้ เดี๋ยวเราได้เรียนลึกๆ ก็ได้ใช้อีกทีตอนเขียนตัว API หลังบ้านนะค่อนข้างใช้เยอะนะ เพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจให้ได้นะครับ เรื่องการ return และไม่ return ได้ใช้ทั้งคู่นะ โอเคครับ เจอกันอีกทีในวิดีโอหน้าครับ ครับ